เอาแล้วครับกราบสวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับและคลิปนี้ทุกคนดูจากปกคลิปแล้วก็น่าจะแบบตื่นเต้นกันเลยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเซอร์ไพรส์แม่กันทุกคน เซอร์ไพรส์แม่ แล้วจากปีใหม่ที่แล้วนะครับผมไม่ได้ให้เงินแม่ใช้เลยมีแต่แบบขอเงินแม่ใช้อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์แม่กันด้วยเงิน 100,000 บาทนะครับทุกคน คำเตือนนะครับคลิปนี้ไม่ได้การอวดรวยไม่ได้อวดว่ามีทรัพย์สินเยอะแค่ไหนเพราะว่าหนี้สินผมก็มีและนี่ก็คือเงินเก็บของผมที่จะเอาให้แม่จริงๆนะจ๊ะทุกคนจุ๊บๆผมต้องไปธนาคารแล้วก็ไปเบิกตังก่อนนะครับผมไปเราไปเบิกตังกันดีกว่าทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น เอาละครับทุกคนเรามาจากธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งหัวก็ฟูเหมือนเดิมนะฮะก็คือไปแต่เช้าเลยนะเพราะว่าไม่อยากจะแบบว่ารอคิวนานนะครับผมโอ้ถือว่าเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูซิ และนี่ก็คือ เงิน 100,000 บาทนะครับทุกคนวู้ นี่แสงมันเยอะเกินนี่นะทุกคนโอ้ เก็บมาระยะเวลาประมาณสัก10 เดือนก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเงิน 100,000 บาทนี้เราจะเซอร์ไพรส์ยังไงดี หน้าเหมือนริคาโดเลย <laughs> เราจะเซอร์ไพรส์แบบตกโต้งเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับผมเดินเข้าไปเอาให้จบแค่นั้นอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นมันเรียกว่าเซอร์ไพรส์เปล่าไม่เราต้องคิดแผนก่อนเราต้องคิดแผนแต่ว่ามันก็เยอะอยู่นะน่าจะเอาไปเติมเกมสักแสนหนึ่ง <laughs> อ่ะเราจะเอาเงินใส่ห่อกระดาษนะครับทุกคนแล้วก็ให้แม่แกะดูนะครับว่าข้างในมันเป็นอะไร จดดับแรกเราก็ต้องหาห่อกระดาษก่อนนะครับทุกคนนี่นะฮะห่อกระดาษธรรมดามันก็จะดูธรรมดาไปใช่ไหมฮะ เราต้องขยำให้มันแบบดูแบบว่ามันเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนนะฮะแล้วก็เขียนว่า นะฮะแล้วก็เขียนว่าเปิดชั้นสี่โอ้โหลายมือหรือว่าขี้กันแน่วะเนี่ยหลังจากนั้นนะฮะเราก็เอาเงินใส่ไว้ในนี้เลยนะฮะก็ทำการ ปิดผนึกลงไปแบบนี้ นะครับผมปิดผนึกลงไปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยพอแม่แกะออกมาก็จะว้าว โอ้โอ้มันเยอะมากลูกโอ้ไป นี่นะก็จะได้แบบประมาณเนี้ย ก็คนมันห่อของขวัญไม่เก่งอะทำไงได้วะโอเคครับผมเราไปเซอร์ไพรส์แม่กันดีกว่าครับไป ว้าวดูไปดูมาผมก็รอเหมือนกันนะนี่ตอนนี้ครับแม่ผมไม่อยู่บ้านแม่ผมมาอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านตานะฮะก็เลยจำเป็นที่จะต้องวิ่ง ว่าหลังจากที่เราวิ่งมานะครับทุกคนเรา เจอหมาแล้วเว้ยเราเจอไอ้สิงโตมันอยู่ตรงนี้สิงโต สิงโตสิงโต โอ้ชิบหายแล้วมันมารวมแก๊งละ อันนี้หมาผมหมดเลยโอ้ยอย่าลูกอย่าเปิดศึกอย่าเปิดศึกอันนี้หมาผมหมดเลยนะ มันก็แค่ใส่กระดาษโง่ๆ พูดเล่นตอนนี้เราถึงบ้านยายแล้วนะครับ มาเราไปเริ่มกันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาขึ้นมา นี่เป็นไง ขึ้นมาอีกขึ้นมา นั่นแหละขึ้นข้างบนสวยนั่นแหละกูไม่ได้นั่งนี่ฮะมีหมาสองตัว <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะไปเลยขี่ไปเลย เห่าไปเลยกูขี่รถไง มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย แม่แม่แม่ แม่แม่มานี่แม่แม่ แม่มานี่ห้องฟางระเบิดมามึงห้องฟางระเบิดแบบ ระเบิดเลยอะ เซอร์ไพรส์
ว้า เลือกถาม
แกะแกะแกะ
โอ้ย
แกะ คืออะไรแม่
อะไรเนี่ย
คืออะไรคืออะไรดู โอ้โอ้แม่
โอ้ยเงินไปใช้หนี้
จบแล้ว <laughs> เนี่ยเราก็ได้เซอร์ไพรส์แม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นน้ำพักน้ำแรงนะครับที่เก็บมาตลอดหลายเดือนนะฮะก็ถือว่าสำเร็จแล้วครับผม
โอเคขอให้ลูกเจริญเจริญหาเงินได้เยอะๆนะลูกนะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกทุกด้านเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับและมีข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับที่รอผมกลับมานั่นก็คือการทำเสื้อทุกคนวู้ฮู้การทำเสื้อนะครับผมจะทำออกมา100ตัวเท่านั้นนะครับเป็น generation 1นะครับส่วน generation 2 3 ต่อไปเรื่อยๆอาจจะมี 200-300 ตัวก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่คว้าไว้ก่อนก็ถือว่าคุณโชคดีแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมมีทั้งหมด7ตัวนะครับผมสำหรับ7ผู้โชคดีเท่านั้นในกิจกรรมที่ผมจะเอามาแจกให้กับทุกคนนะครับนอกนั้นก็ตามซื้อเอาในร้านค้าในเพจได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจนะครับผมเพื่อติดตามการทำเสื้อหรือว่าติดตามผลงานผมต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย